เราคุยกันมาว่าเอ๊ะรูปแบบที่เขาจะมาหลอกเราเนี่ยมีรูปแบบไหนวิธีหรือว่าจุดข้อสังเกตว่าเอ๊ะเหล่าเนี้ยเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าสมมุติครับอาจารย์เราได้ผ่านจุดนั้นมาหมดแล้วเราถูกเขาหลอกแล้วพูดง่ายๆครับอาจารย์
ครับ ครับครับ
เราจะต้องทำยังไงครับหากถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้ทำธุรกรรมไปแล้วครับอาจารย์
ครับสมมุติว่านะครับสมมุติว่าโอเค เรามือเร็วใจเร็วเราโอนไปละนะครับเราโอนไปละนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับบัญชีที่เราโอนไปเนี่ยนะครับในทางปฏิบัติเนี่ย มันอันที่หนึ่งแหละมันตามยากนะครับเพราะว่าพวกนี้เวลาเปิดเนี่ยในภาษาบ้านเราก็เรียกจะเปิดบัญชีม้านะครับก็คือรับจ้างเอาคนไปรับจ้างเปิดบัญชีถึงแม้แบงก์จะบอกมีความผิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบัญชีม้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อนะครับ รู้สึกตัวขึ้นมานะครับเฮ้ยโอนไปแล้วเสียแล้วทำยังไง
อืม
นะครับอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับที่ศูนย์ของปปงเองเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว เวลาที่จะยึดอายัดเงินอะไรต่างๆเนี่ยชั่วคราวเนี่ยนะครับนะฮะโดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับนะตำรวจเนี่ยนะครับก็อาจจะประสานได้นะครับแต่ถ้ามันไม่มีข้อมูลเพียงพอเนี่ยนะครับในเบื้องต้นยังไม่ได้มาแจ้งความยังอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเวลาตำรวจขอไปอายัดเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำเรื่องยากเท่าที่ผมทราบตอนนี้นะครับนะปปงกำลังนะครับตั้งศูนย์ร่วมกับธนาคารนะครับนั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราโอนไปแล้วนะครับแล้วเราเฮ้ยเราเสียรู้แล้วนี่หว่านะครับเราจะอายัดไม่ให้เงินเนี่ยมันออกจากบัญชีนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับปปงก็กำลังจะตั้งศูนย์นะเฉพาะกิจก็คือสามารถที่จะโทรไปนะครับแล้วปปงก็ประสานกับแบงก์และขออายัดไว้ชั่วคราวเพราะฉะนั้นเงินพวกนั้นเนี่ยที่เราโอนไปเนี่ยมันอาจจะยังไม่ออกจากบัญชีม้าไปก็ยังสามารถที่จะกันได้ชั่วคราว
อืม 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 ครับ
นะครับอันนี้เป็นแนวทางหลัก นะครับนะซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวคงไม่นานเนี้ยนะครับเร็วๆเนี้ยนะครับปปงกับแบงก์เนี่ยก็คงจะมาบอกว่าถ้าโอเคนะถ้าจะระงับชั่วคราวตรงนี้มันจะต้องทำยังไงบ้างนะครับจริงๆรู้สึกได้ข่าวว่าเขากำลังจะตั้งศูนย์นะครับขึ้นมาแล้วก็รับตรงนี้นะครับ
ครับ อืม ครับอาจารย์ครับ ถ้าเป็นในกรณีที่มิจฉาชีพเขาใช้ข้ออ้างว่าเอ้ยเธอเขาอยู่ๆเขาก็ได้เบอร์โทรศัพท์เรามาเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยขอโทษด้วยบังเอิญว่าเราโอนเงินผิด
ครับ
ช่วยโอนเงินคืนกลับมาให้เราหน่อยอย่างนี้เราควรจะโอนกลับไหมครับอาจารย์ก็เห็นว่ามีเงินโอนเข้ามาแล้วเขาก็บอกให้เราโอนเงินกลับไปเพราะว่าเขาโอนเงินผิดอย่างนี้เราควรทำไงครับอาจารย์
ครับ ครับ มันไม่ใช่คืออันที่หนึ่งนะครับมันไม่ใช่หน้าที่เราจะต้องไปโอนกลับให้เขาถูกไหมครับหรือแม้เราจะมี
<laughs>
การสามารถโอนได้ทางธุรกรรมทางออนไลน์ได้ก็จริง
อ่า ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือแจ้งแบงก์เลยนะครับแจ้งไปธนาคารว่ามีคนโทรมาแจ้งว่าโอนเข้าบัญชีผิดงี้งี้
อืม อืม
นะครับนะแต่ว่าผมไม่มีหน้าที่ต้องโอนกลับนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณรับเรื่องนะครับแล้วดำเนินการตรวจสอบว่าเงินมันมาจากไหนนะครับหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วถ้าเขาอยากให้นะครับได้รับเงินคืนจริงๆเขาก็ต้องไปแจ้งที่แบงค์
อืม อ๋อ ครับ
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเขาแจ้งมาอย่างนี้ก็บอกคุณก็ไปที่แบงค์เลยไปยื่นเรื่อง
อืม
นะครับนะถ้าเงินของคุณเนี่ยนะครับโอนมาผิดบัญชีจริงๆแล้วคุณทำเรื่องผ่านแบงก์มานะครับเราก็จะยินดีโอนกลับให้นะครับแต่ก็ขอให้สู่กระบวนการตรวจสอบของแบงก์ก่อน
อืม
นะครับนะอันเนี้ยนะฮะคือมันก็เป็นวิธีการป้องกันได้นะครับผมว่ามิจฉาชีพก็คงหยุดไปเลยแหละไม่กล้าเข้ามา
อืม ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีใครบอกว่าโอนเงินผิดมาให้โอนเงินคืนให้เขาหน่อยก็บอกเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวไปติดตามกับทางธนาคารนะถ้าเผื่อทางธนาคารติดต่อมาหรือว่ามันได้ไปตามขั้นตอนแล้วทางเรายินดีแน่นอนแล้วก็อาจจะบอกไปว่าตอนนี้อัดเทปการสนทนาไปด้วยนะ <laughs> เขาอาจจะวางหูก็เลยก็ได้นะครับอาจารย์
ครับ ค รับครับ ครับอาจารย์เต้เรียนรู้เยอะครับใช่ครับ